เริ่มจาก เราก็รอคอย อย่างใจเย็น ตั้งแต่ตอนที่เริ่มมีโครงการนี้ลงมา ก็มั่นใจมากว่างานจะต้องออกมาตามสิ่งที่เขานำเสนอ ซึ่งเป็นงานที่กระบวนการคิดที่ดีมาก แล้วผมก็นั่งดู แบบ ด้วยความชื่นใจ คาดหวังไว้ไม่ได้มาก เพียงแต่ว่าให้มันใกล้เคียง แล้วก็ให้มันเป็นไปได้อย่างนี้ก็จะดีใจมาก สุดท้ายพอสิ่งที่ออกมาตอนนี้ค่อนข้างเสียใจ เพราะว่ามันขัดแย้งกับรูปแบบเดิม ชนิดแบบรับไม่ได้เลย แล้วยิ่งมันมีความเป็นอัตลักษณ์แล้วก็มีความสำคัญกับ จังหวัดตรัง มันเป็นสัญลักษณ์ที่ผมเติบโตมากับมัน ผม มันเข้าไปอยู่ใน เข้าใจว่าคนตรังต้องมีภาพจำตัวนี้ก็คือ เส้นสายที่ตรงไปตรงมาความ ความมั่นใจ ของผู้สร้าง ตัวอาคารที่เป็นเอกลักษณ์ที่เราภาคภูมิใจเวลา ผมก็เป็นภาพจำอย่างนี้นะไปเรียนงานไปพอไปเรียนสถาปัตย์ผมยังใช้หอนาฬิกาตรังเนี่ย เป็นแบบอย่างในการออกแบบด้วย มันเป็นแรงบันดาลใจชนิดหนึ่ง ก็ค่อนข้างจะผูกพัน คิดว่าคนตรังทุกคนคงจะผูกพันกับหอนาฬิกาตรังเป็นภาพจำของทุกคน แต่วันนี้ สิ่งที่ออกมา เขาปรับปรุงพัฒนาในการที่ที่มันจะต้องพัฒนา มากขึ้น วันนี้สิ่งที่ออกมาก็เห็นแล้วว่า มันมันไม่น่าจะใช่ตามแบบที่นำเสนอเรา นะครับไอ้เรื่องสวยไม่สวยเรา เราไม่รู้แต่เราอยากจะให้มันออกมาตามแบบ อย่างที่เขาสถาปนิกท่านที่ออกแบบเนี่ย เอ่อออกแบบได้ดีนะ แล้วก็น่าจะเป็นงานระดับโลกที่น่าจะภูมิใจ สุดท้ายออกมากลายเป็น บอกตรงๆว่ารับไม่ได้นะครับหลายๆอย่างมันขัดกับศาสตร์งานสถาปัตย์ เยอะ มากเกินไปนะครับ แล้วเส้นสายที่ ตรงไปตรงมาของหอนาฬิกาตอนนี้โดน โดนสีเอ่ยโดนความรกรุงรังของข้างล่างทำให้ มันลดคุณค่าทางด้าน ภาพจำเยอะมากครับ ก็ขอเรียกร้องให้ ผู้เจ้าของโครงการได้ออกมาดูแลนะครับแล้วออกมา ดูว่ามันใช่หรือเปล่า ว่าสิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้มันถูกต้องตามแบบ ก็ตอนนี้ถ้าเรามองดูโครงโครงงานของ ระบบของราชการ ตอนนี้ก็คงงานมาถึงขนาดนี้แล้ว คงจะหาคนรับผิดชอบยากก็ต้อง จี้ไปถึงท่านอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองได้ช่วยลงมาดูหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นที่จังหวัดตรัง ตอนนี้กระแสความไม่พอใจค่อนข้างรุนแรงนะครับก็อยากให้ท่านลงมาดูว่าเกิดการแก้ไขหรือการเปลี่ยนแบบเกิดขึ้นได้อย่างไร แล้วมันมาถึงจุดนี้ได้อย่างไรนะครับวันนี้ มันเห็นชัดแล้วว่า มันไม่ถูกต้องและมันรองรับไม่ได้ นะครับที่ตอบแทน หลายๆคนรอบๆตัว เพราะว่าผมเองก็ ถามคนรอบๆตัวเหมือนกันว่าเกิดอะไรเขาก็ไม่ไม่มีใครพอใจสักคนหนึ่ง ถามหาคนพอใจแทบไม่มีนะครับ มันก็คือขัดความรู้สึกกันหมดทั้งความรู้สึกทั้งวิชาการ ทั้ง วิสัยทัศน์การออกแบบ มันขัดกันไปหมดเลยก็เรียกร้องให้ท่านอธิบดีลงมาดูนะครับว่าเกิดการแก้ไขตรงไหนแล้วมันมีเหตุผลยังไงทำไมต้องทำกันอย่างนี้อันนี้รับไม่ได้นะครับครับ